ครับแล้วก็รวมไปถึงน้องๆจากศิลปินอีกหลายต่อหลายท่านด้วยนะครับ ครับแล้วก็อาต้อยเศรษฐาครับอาต้อยเศรษฐาเชิญครับอาต้อยเศรษฐาครับโปรดรู้จักอาต้อยเศรษฐาหน่อยนะฮะวันนี้อาต้อยเศรษฐาก็มา
อาต้อยนี่ก็เคยก็ได้มีโอกาสได้ดูแลเสียงของอาต้อยด้วยนะครับผมครับผมฮะ
แล้วฮะ อาต้อยครับวันนี้อาต้อยก็มามอบช่อดอกไม้ปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณอาต้อยด้วยครับ ขอบคุณอาต้อยด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ฮะนอกจากอาต้อยแล้วนะครับยังมีพี่ปอดแล้วก็พี่อู๋นะครับเชิญพี่ปอดกับพี่อู๋ด้วยฮะ แล้วก็พี่ต้าด้วยนะครับพี่ต้าเชิญครับ เอาล่ะสามหนุ่มนะฮะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
มีพี่อู๋พี่ปอดแล้วก็พี่ต้านะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพรวมทั้งหมดอย่าเพิ่งไปไหนกันนะฮะเราจะมาเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงยังมีอีกนี่น้องนุกนิกนะครับนุกนิกเชิญนะ
มากครับ จาก AF ทั้งหมดเลยครับผมขอบคุณมาก
AF หมดเลย นิกกี้นะครับคุณแจซอนน้องแนตตี้นะฮะนุกนิกพี่โด่งครับแล้วก็น้องออมด้วยรวมถึงผมด้วยขอรวมในนั้นด้วยนะฮะ ทรูมิวสิกนะครับขอไปด้วยคนนะฮะโอเคมอบยังไม่หมดนะฮะยังมีอีกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญ อาต้อยเศรษฐานะครับพี่ต้องเหน่งนะครับพี่ปอนนะครับแล้วก็รวมทุกคนเลยนะฮะเรียนเชิญถ่ายภาพพร้อมกันบนเวทีนะครับเก็บภาพร่วมกันหน่อยนะฮะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทั้งหมดเลยนะฮะ ฝั่งนี้มีใครอีกบ้างนะครับโอเคขึ้นไปหมดแล้วนะฮะ ขอเก็บภาพใหญ่ๆภาพนี้ไว้หน่อยคุณผู้ชมครับนี่คือ Sing for Help 2010 เราทำการกุศลแบบนี้มาตลอดระยะเวลา 8 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ 8 ของเรานะครับที่เราจะมอบสิ่งดีๆโอเคผมขออนุญาตหลบสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาละ น้องๆครับขย่งได้ขย่งหน่อยนะครับตรงกลางนะครับ <laughs> เดี๋ยวขย่งได้ขย่งหน่อยนะฮะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมดด้วยนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายต่อหลายท่านนะครับวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อคงจะไม่หมดจริงๆเพราะมากันเยอะมากและก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาถึงแม้ว่าจะเดินผ่านไปผ่านมาก็ตามนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับขออีกรูปหนึ่งนะฮะขออีกรูปหนึ่งนะเตรียมตัวนะฮะขออีกรูปหนึ่งนะฮะ ยิ้มธรรมดาก่อนนะครับยิ้มธรรมดากันก่อนนะฮะผมขอไปอยู่ตรงนี้ ถึงแม้จะเห็นผมไรๆก็ตามโอเคขอยิ้มธรรมดาก่อนนะครับ เย้ โอเคกล้องกลางนะฮะ คุณผู้ชมครับทั้งหมดบนเวทีเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3แล้วเราจะมาเย่พร้อมกันนะฮะเตรียมตัว เอาพี่ๆตากล้องครับช็อตเดียวเท่านั้นนะครับ1 2 3เย้ ขอเสียงปรบมือกับทั้งหมดบนเวทีด้วยนะครับ Sing for Help ร้องด้วยใจให้ด้วยเพลงนะฮะ ด้วยที่ทำให้ความฝันในเรื่องการร้องเพลงของน้องๆเนี่ยเป็นจริงขึ้นมานะครับและก็ยังมีเผื่อแผ่กับคนอื่นด้วย